สวัสดีครับเฮียชาไทรถแห่นะครับ วันนี้ ผมก็จะเดินทางไปที่ นวนครนะครับ เป็นคอนเสิร์ตนะครับลานเบียร์ครับก็นี่ก็ ทีมงาน นักร้อง ทีมงานมือ mix นะครับ ก็กำลังลงมาจากที่พักนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางมาเลยครับว่าวันนี้ทีมงาน นักดนตรีทีมงานนักร้องเขาทำอะไรกันบ้างครับเบื้องหลังก่อนจะขึ้นแสดงนะครับตอน check sound นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ รถออกจาก ที่จอดรถของโรงแรมนะครับ นี้ก็ มาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับเพื่อเอาของขึ้นนะครับ งานอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่อยู่หลักสี่งาน วันนี้นะครับที่นวนคร งานช่วงเย็นนะครับ ก็ ใกล้ๆกันประมาณ30 กิโลนะครับ น่าจะได้เข้าโรงแรมก่อนเนาะ น้องเจนนะครับเอารถส่วนตัวมานะครับวันนี้ นี้เราจะไปไหนต่อครับ
นี่เราจะไปที่ นวนครแห่งนวนครนะครับ
ครับอันนี้เราน่าจะได้ ไปนั่งรอแถวปั๊มก่อนเนาะโรงแรมน่าจะได้เข้าบ่ายสอง นี้เดินทางมาใครครับ
อันนี้เดินทางมากับ คุณลุงครับ
ลุงดูโตฟอก ใช่ไหมครับลุงดูโตฟอก ด็อกเตอร์ฟู
ดรหยอง
โอเคครับเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับ ไปดูน้องออยทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
เฮ้ยผม
ได้ของอะไรมาครับ
ได้ของเล่นมาใหม่ครับ
อะไรครับของคืออะไรครับ
เป็นของเซอร์ไพรส์
อ๋อใคร
เป็นของเล่นสมัยที่เด็กวัยเด็กเราอยากได้มาก
คืออะไรครับ
ก็คือ อะไรมอไซค์ครับผม
<laughs> อะไรมอไซค์
ฝากก่อนเด็กครับผมสมัยนั้นขายมอไซค์ทิ้งหมดครับเพราะมีตังค์ใช้ครับ
อ๋อ
สมัยนี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่ค่อยมี
ครับโอ้ของเต็มรถเลยครับ <laughs> กล่องเดียว
ของเดียวรู้เรื่อง
นี่ก็ กำลังหาที่ยัดนะครับของเต็มหลังรถเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานอีกทีนะครับวันนี้น่าจะได้ไปโรงแรมก่อนนะครับ ครับอันนี้ก็ น้องต้านะครับน้องต้า เป็นไงง่วงนอนนะครับ อันนี้ก็ น้องออยเลนชาครับ
ครับผม
โอ้ ห่วงแต่คุยแชทกับสาว
ใช่ครับคนต้องตอบหลายคนครับประมาณ80 กว่าคนผมไล่ตอบ
อ๋อเป็นงานสู้ มือมิกเราไม่ได้ครับเป็นคนดีที่สุด ในทีมงาน
ง่วงนอน
ตากล้องครับปีเตอร์โซเชียลครับอย่าลืมติดตามช่อง
ปีเตอร์ตากล้องไทรถแห่ Official ครับผม
เนี่ยผู้จัดการก็กำลัง เชียร์ครับเชียร์ เงินค่ามัดจำนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปบนห้องเลยครับ เนี่ยของผมได้เลยครับ ขึ้นนะครับ
อันนี้มา6 คนก็3 ห้อง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวห้องผมฝากนะครับ
โอเคครับ อันนี้ก็จะเดินขึ้นนะครับผมพักอยู่301ครับ พักอยู่กับอาจารย์ตีครับมือกีตาร์ นี่ก็เดินขึ้นบันไดนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ครับถึงห้องแล้วครับ
ครับ
นี่จานตีทำอะไรครับ
นอนครับ
นอน
เพิ่งมาถึงครับ
เพิ่งมาถึงนะครับนี่ก็
ครับผม
บรรยากาศในห้องนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ขนอุปกรณ์ลงแล้วนะครับ บริเวณงานนะครับ นี่นักดนตรีก็อยู่ด้านบนนะครับ กำลังจัดเตรียมของอยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนักดนตรีนะครับ นี่ครับอาจารย์เติ้ลก็กำลังประกอบอะไรอยู่ครับเนี่ย ขาอะไรนะ ครับตอนนี้นักดนตรีก็ได้ ประกอบเครื่องดนตรีเรียบร้อยนะครับ กำลังจะ check sound นะครับ อาจารย์โก้ทำอะไรครับ ดูอะไรอยู่ครับ
ดูคลิปครับ
ดูคลิปตัวเอง
ใช่ครับก็ฝากช่องด้วยนะ เนี่ยครับ
โอเคช่องอะไรนะครับ
ผมเพิ่มเสียง นี่นะครับโก้ดัมเมอร์ครับ
โก้ดัมเมอร์นะครับ
เป็น วิดีโอเกี่ยวกับ ตีกลองครับตีกลอง cover กลอง ฝากด้วยนะครับ
อย่าลืมติดตามนะครับ อาจารย์น็อตมือเบสนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ฝากติดตาม
ช่องอะไรครับ ช่องคลอด
นะครับช่อง
<laughs> น้องออยมีช่องอะไรครับ
นี่ไม่มีครับ มีครับตอนนี้มีแต่ช่องท้อง
ช่องท้อง
อยู่ครับแต่รอแป๊บนึงนะครับผมมีแน่นอน
โอเคครับ
มีช่อง TikTok ครับติดตามได้นะครับไทรถแห่ออยเชียร์ไทรถแห่
อาจารย์ตีกำลัง เช็คระบบอยู่ใช่ไหมครับ ขออาจารย์ดีนะครับนี่ น้องเส้นครับน้องเส้นก็กำลังยุ่งอยู่อะไรไม่รู้นะครับ ก็บริเวณรอบๆงานนะครับ
รวมเอารวมลง
เดี๋ยวพามาดูจานเทียนนะครับมือซาวเรานะครับ จานเทียนกำลังปรับแต่งอะไรอยู่ครับตอนนี้
ทำ PA ครับ
อ๋อกำลังทำพี
ให้มันตรงกับ character ของเขา
อ๋อโอเคครับ ทำยากไหมครับวันนี้
ก็แล้วแต่ PA
อ๋อ
แล้วแต่ PA เขาที่เราเจอเลยครับ
อ๋อ
เบสสาย
โอเคครับเดี๋ยวไม่รบกวนจานเทียนครับกำลังใช้สมาธิครับ ผู้จัดการได้อะไรกินครับ <coughs> มันฝรั่ง
โปเตโต้ทอด
โปเตโต้ครับ <laughs> น้องต้ากินอะไรครับน้องต้า <laughs> เดี๋ยว
ร้านอยู่ไปยังพิธา
วันนี้น้องเกณฑ์ก็ยังไม่ได้มา check sound นะครับกำลังติดภารกิจอยู่นะครับ น่าจะได้ขึ้นเล่นทีเดียวเลยนะครับ
น้องเม็กเด็ก
วันนี้ก็มีที่มา check sound ว่าน้องออยกับน้องแซดนะครับ
เฮ้ยไม่ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะถ่ายมาให้ดูครับวันที่ 8 เราจะ ไปทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ อำเภออยู่อรัญประเทศนะครับ เอาละถ้ามีคลิปใหม่ๆไงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ช่องเฮียชาไทรถแห่ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ